เต้นคนเดียวมันเหงา มาเต้นกับเราดีกว่าค่ะ วันนี้ทิชาและ Success นะคะจะมาชวนทุกคนเต้นเพลงดีอะของ BNK ค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากทุกคนกดติดตามเนาะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของเราใหม่ๆค่ะ โอเคค่ะ เรามาเต้นกันเลย เพลงนี้เราจะเริ่มตั้งแต่หัวเริ่มต้นเลยนะคะ พอเพลงเริ่ม จังหวะเริ่มตอนแรกทิ้งก่อน เสร็จแล้วมันจะมีเสียงดังตึ้งนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าท่อน อะดีอะดีอะดีอะนะคะอ่ะก็ฟังกันให้ดีๆแล้วกันแล้วก็ปล่อยหัวทิ้งไปเสร็จแล้วตึงขึ้นอย่างนี้ และจากที่เราหน้าตรงเราหันไป 45 องศา พร้อมขาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเด้ง แท็กตัวเอง ฮึบ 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 เอาแค่ 45 องศานะคะ ถ้าเราหันด้านข้างมันจะไม่สวยเนาะ เราไปแค่ 45 องศาจะได้ยังเห็นหน้าเราเปิดอยู่กับกล้องนะคะ และเด้ง ขึ้น ยืด and 1 2 3 ถ้าจะให้ง่ายคืออย่างที่บอก and คือเรายืดไว้ก่อนเลย แล้วเราค่อยเด้ง เสร็จแล้วมือเราเป็นแบบนี้ ไว้ที่ตรงหน้าอกและ and 1 2 3 4 อย่างนี้นะคะ4 ทีนะคะ พร้อมขาเอาใหม่นะ 5 6 7 8 ไป ตึง เสร็จแล้วไปเลย and 1 2 3 4 หันกลับมาด้านหน้าเอามือไขว้กันแบบนี้ และสะโพกไป 5 6 7 8 วิธีนะคะท่านี้คือแค่เรา ยุบและยืด แต่เราบิดนิดนึงเป็น ยุบและยืดและยุบและยืด ยุบและยืด โอเค อีกทีนะคะรวมท่ากัน 5 4 3 2 ไป ตึง และเข้าไป ยืด 1 2 3 4 ไป 5 6 7 8 พอเราจบ 8 ปุ๊บ เราหัน 45 องศาด้านนี้ และท่าเดิมแต่เราเปลี่ยนขาเป็นขานี้ ไป and 1 2 3 4 หันกลับมาด้านหน้าพร้อมมือเหวี่ยง สะโพกไปข้างเดียวกับมือ 5 ลันลา 6 7 8 โอเค อีกรอบหนึ่งตั้งแต่ต้นถึงตรงนี้ นะคะ มา 5 6 7 ตึง และไป and 1 2 3 4 ย่อลงก่อน 5 เด้ง 6 7 8เป็นข้างไป and 1 2 3 4ลันลาไป 5 6 7 8 และต่อเลยนะคะ กลับไปด้านนี้ใหม่ไป and 1 2 3 4 คราวนี้เอามืออย่างนี้ ฉันสวย นะคะ แต่ว่าเราจะไป 5 6 7 8 เอาใหม่นะคะ เป็น and 1 2 3 4 ไป 5 6 วาดที่ฐานหน้า วาด 7 8 เอาก้นออกไปด้านข้างใครยิ่งก้นงอนสวยก็แบบบิดไปเยอะๆเหมือนแบบอารมณ์กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเรื่องมาตัวทีอะไรประมาณนี้นะคะโอเค อีกหนึ่งรอบแค่นี้เองจบละนะคะ เป็นท่อน ก่อนที่จะเข้าเนื้อร้องนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทวนตั้งแต่ต้นจนถึงจบเมื่อกี้นะคะ แต่ ตรงนี้ที่ชาเนี่ยมีทำเต้นกับเพลงเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะเอาลิงก์นะคะ มาแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะคะ เข้าไปดูว่าเต้นกับเพลงแล้วเป็นยังไงนะคะอ่ะมาทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ 5 4 3 2 1 ไป ตึงไป and 1 2 3 4 ไป 5 6 7 8 45 องศา 1 2 3 4 ลันลา 5 6 7 8 อีกรอบไป 1 2 3 4 8 5 6 7 8 จบแล้วค่ะ ลองไปเต้นกับเพลงดูด้วยนะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง ถ้าเกิดเต้นแล้วเป็นยังไงก็มาบอกกันบ้าง หรือถ้าเกิดใครนะคะ อยากเต้นเพลงอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าเกิดทิชาเต้นได้ก็จะมาสอนให้ด้วย แล้วที่สำคัญถ้าเต้นตามแล้วยังเต้นไม่ได้ หรืออยากจะเต้นให้ได้มากกว่านี้ ทิชามีคลาสเต้นออนไลน์นะคะ สามารถทักมาที่ลิงก์ไลน์ที่อยู่ข้างใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ